เห็นภาพแมวเดินแบบนี้แล้วก็ อมยิ้มเหมือนกัน นะขออนุญาตเจ้าของวิดีโอนะ เป็นธรรมทานร่วมกัน ก็นึกถึงการภาวนาโยม นึกถึงการภาวนา ก็คือการทำซ้ำๆ ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกโยม เห็นแมวเดินอยู่กับที่แบบนี้ ก็นึกถึงว่าเราก็เห็นเรื่องเดิมๆนะการภาวนาก็ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกซ้ำๆอยู่ตรงนั้นแหละ แต่เห็นจนกระทั่งเกิดความเข้าใจ สะสมความเข้าใจไปทีละน้อยๆทำซ้ำๆเห็นเดิมๆเห็นรูปได้ยินเสียงดมกลิ่นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัสใจคิดนึก แต่พิจารณาให้เห็นว่าทุกอย่างเหล่านั้นก็ล้วนแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีสิ่งใดควรยึดมั่นถือมั่นเลยหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกก็ตายนะหายใจออกแล้วไม่หายใจเข้าก็ตายนะ พิจารณา ด้วยสิ่งที่เราเห็น ไม่ว่าสิ่งที่เรา เห็นหรือเราที่คนอื่นกำลังเห็นเราเรากำลังเป็นผู้ถูกเห็น มันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีอะไรที่เป็นสาระแก่นสารยั่งยืน พิจารณาซ้ำๆซ้ำๆเห็นแมวเดินซ้ำๆแบบนี้ก็นึกถึงว่าการภาวนาเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ไปไกลไม่ได้ไปไหนไกลอยู่ตรงนี้แหละแต่เห็นซ้ำๆ จนจิตตกผลึก ว่า มันไม่มีอะไรที่ควรยึดมั่นถือมั่นเลยเพราะทุกอย่าง มันก็อนิจจังทุกขังอนัตตามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป ไม่ควรยึดอะไรเป็นของเราทั้งสิ้น นำไปสู่จุดสูงสุดของพุทธศาสนาคือสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นทำซ้ำๆบ่อยๆจนจิตเข้าใจ และค่อยๆคลายออกมาจากความยึดมั่นถือมั่นอย่างเป็นธรรมชาติ